คือพูดง่ายๆว่าดับไฟ ดับไฟไปยิ้มไปนะครับ อารมณ์ดีนะครับ วันนี้เขาบอกก็ไฟก็ไหม้ไม่เท่าไหร่นี่นะ ยิ้ม ก็ นี่แหละคนทำให้คนแตกตื่นกันมานะครับ FC แต่ว่าเขาบอกว่าที่นั้นนะครับ เขาได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ปลูกแบบ ปลูกปิดปลูกแบบ ระบบปิด ใช่ไหม ใช้กระจกใช้ห้องกระจกอะไรต่ออะไรเขานี่แหละนะเขาทำแบบออร์แกนิกนะโอ้โหแล้วไม่รู้ดันทำยังไงทำให้ไฟไหม้ได้เนี่ยนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกัน สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับ มาเห็นไหม ก็ว่ากันไปนะเรื่องของคำว่าไฟไหม้นะครับ FC ดับไป มีความสุขไปวันแห่งวาเลนไทน์นะครับวันนี้ก็นะ วันแห่งความรักนะครับวันแห่งความรัก ก็มอบ ความรักให้ทุกๆคนนะครับให้ FC ทุกๆท่านด้วยนะที่เข้ามาเนาะ นี่แหละ ยังไงก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ FC นะ อ่ะก็เข้ามาสู่นะครับ คุณเชษฐวันนะสงสัย เขาจะว่าอย่างเพิ่ม อะไรอาบน้ำ อย่าเพิ่งเลยวะ อย่าเพิ่งดับเหรอ <laughs> ไม่ได้ที่ดับมันจะไหม้ทั้งตึกเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดับไม่ได้แล้ว นะเกิดไฟลัดวงจรอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้นะ คนเข้ามาดับคนมาช่วยกันดับกันโอ้โหนะครับฝรั่งยังหัวเราะเลย <laughs> ฝรั่งยังมาน่ะตำหลักฝรั่งไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องไฟไหม้เนี่ยนะฝรั่งยังมา แม่ยิ้มเชียว <laughs> ใช่ครับผมดับไปหัวเราะไปคืออารมณ์ดีน่ะอะ เขาบอกโอ้ยมันก็ไฟไหม้ไม่เท่าไหร่นี่นะเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> คือเป็นการดับไฟที่มีความสุขมากที่สุดนะ ยิ้มไปหัวเราะไปจริงๆเขาต้องหน้าดำคล้ำเครียดใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอ้ควันนี่ขโมงโฉงเฉงเลย FC คือกลิ่นมันแรงนะกลิ่นตัวนี้นี่มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะมันไม่เหมือนไหม้อย่างอื่นนะกลิ่นมันจะแรงนะครับแล้วใครที่ สายเขียวเนี่ย เขาได้กลิ่นนี้เข้ามาเลย <laughs> มาช่วยโดยอัตโนมัติเลย FC บอกตรงว่าเขาได้กลิ่นนี้เขามาเลยมาอาสาเลยก็ว่าจิตอาสามาทีเดียว มาช่วย อาจจะมาชะลอการดับไฟหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมาช่วย เพราะควันมันเยอะเหลือเกินทีเดียวรู้เรื่องเขาว่างั้นอ่ะ ขนาด ดับเพลิงเขายังบอกว่าโอ้โหอันนี้ใช่เลยของแท้เขาว่างั้นเลยของแท้เขาว่างั้น เขายังยิ้มเลย เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะเมาเนี่ยแค่ถอดแมสออกไปเนี่ยเขาก็เลยเรียบร้อยแล้วเขาว่างั้นสวัสดีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงช้ามาก นะ ก็ปล่อยให้เขาทำขนาดเนี้ย หลายที่มันเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีใครร้องนะครับถ้าไม่มีใครร้องเรียนไปเนี่ยเขาก็เฉยๆอ่ะแอดถึงพูดไง เขาก็เฉยๆไม่ ต้องให้ชาวบ้านสะกิด เรื่องแบบนี้นะต้องให้ชาวบ้านเขาสะกิด แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่อยากสะกิดเพราะสะกิดไปเนี่ยเขาก็ต้องระวังตัวเองอยู่แล้วถูกไหมล่ะ สะกิดไปเนี่ยเดี๋ยวพวกมันรู้ว่าไอ้ใครเป็นคนไปฟ้องวะกูโดนอีก ในลักษณะเนี้ย ระเบิดอยู่ที่อ่างทอง เป็นข่าวไหม ไส้กรอกเหรอ ก็ยังไม่เห็นนะครับนะคุณเชนตะวันนะครับยังไม่เห็นข่าวนะครับว่าเขาเอามาลงนะครับ ใช่ก็ต้องหาต้นตอหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วตอนนี้นะครับ เขารู้แล้วกำลังตรวจสอบอยู่นะ รู้แล้ว แล้วก็จะตรวจสอบผู้นำชุมชนด้วยว่า คุณไม่รู้เลยเหรอว่า ใครมาทำอะไรที่นี่แล้วคุณไม่รู้เหรอหรือยังไง เห็นไหมล่ะ เขาก็ต้องตรวจสอบ นะ ที่มีส่วนรู้เห็นหรือคน ที่รับผิดชอบ ที่ตรงแถวๆนั้นนะครับที่บริเวณแถวไหนก็แล้วแต่ เขาก็จะให้คนนั้นมารับผิดชอบว่าคุณไม่รู้เหรอที่เกิดทำอะไรขึ้นมาแบบนี้ยังไงมันก็จะสืบสาวเราเรื่องไปได้หมดแหละ มันไม่ยากหรอกเรื่องที่ทางเนี่ย FC นะความผิดมันชัดเจนแล้วมันเอาไปไหนไม่ได้ไงมันลากไปไหนไม่ได้เลยมันจะอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ผิดมันก็ต้องอยู่กับที่ของกลางเอาไปไหนไม่ได้เลย มันดูแค่ว่าใครทำหรือไม่ทำแค่นั้นแหละ มันชัดเจนนะฮะ FC เพราะว่าที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ป่าสงวนนะเป็นที่ป่าสงวนเพราะฉะนั้น คุณไปทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว เป็นติดภูติดอะไรใช่ไหมบนภูเนี่ยมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่ที่ทำมาหากินของชาวบ้านแน่นอน นั่นแหละก็ว่าให้เขาดำเนินการต่อไปแล้วกันนะครับเรื่องนี้ มันไม่ยากนะครับ ไม่ยากที่จะตรวจสอบเอาจริงๆ เพราะว่าตรวจสอบมาแล้วก็ต้องเห็นต้องรู้นะครับ ว่าใคร เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังใครเป็นคน สั่งการให้ทำอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ FC ต่อไป มันต้องเข้มงวดแล้วก็ต้องให้มันจริงจังไง ผิดก็ว่าไปตามนั้นคุณจะไปแสดงว่า มีอำนาจอันนู้นเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับยังไงก็ไม่ได้ เรื่องที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมีจำกัดมีขอบเขตของมันอยู่นะครับเรื่องที่ทาง คุณจะแก้ไขอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องว่าไปตามกระบวนการว่าไปตามตัวบทกฎหมายนะครับที่เขาบัญญัติเอาไว้ จะไปบิดเบือนจากนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ อ่ะนี่แหละนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะ เรื่องพวกนี้ คุณจะมีอภิสิทธิ์หรือคุณจะไปซื้อขายหรือคุณจะไปซื้อสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ขายสิทธิ์นะ ไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณไม่มีทางเลยเอาพูดง่ายๆที่ธปท.นะครับที่สปก.ที่อะไรพวกนี้นะคุณจะไปซื้อขายกันโดยพละการเนี่ยมันไม่ใช่ มันผิดอยู่แล้ว แต่ก็ไล่ไปคุณโดนไปหมดแหละ ในเมื่อคุณไม่ทำคุณก็ต้องคืนให้แก่ ป่าไม้เข้าไป ง่ายๆไม่ถ้าไม่ทำประโยชน์แล้วใช่ไหมคืนครับ คุณเลิกทำเนี่ยคืนเลย คืนให้ป่าไม้ไปเลยนะครับเลิกทำแล้วนี่ใช่ไหม ก็ต้องคืนแหละ ทำยังไงได้ล่ะ แล้วจะไป ให้คนนู้นให้คนนี้มันต้องเป็นเครือญาติกันเท่านั้นนะครับมันซื้อขายหรือ อะไรก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ ไฟไหม้ที่ไหน แม่เพิ่งเข้ามาแล้ว <laughs> ไฟไหม้ตึกนะคุณแม่ไฟไหม้ตึก ไฟไหม้ตึก ที่เขาทำไอ้โรงเพาะ กัญชาไง นะ ไหม้อยู่ ชั้น3ชั้น4อะไรเขานี่แหละนะครับ ไฟไหม้ก็เลย ชั้น2หรือชั้น3เนี่ยจำไม่ได้แล้วลืมละ ฟันขโมงโฉงเฉงนะพวกไปช่วยดับไฟกันนะครับ อารมณ์ดีกันทีเดียว ที่ใครรอดยากนะครับอ๋อ เอ้าก็ที่ป่าไม้ไง <laughs> FC เห็นไหมมันอยู่บนเขาไหม มันอยู่บนเนินเขาไหมมันอยู่บนเขามันที่ของป่าไม้อยู่แล้ว คุณบุกรุกคุณไปทำเนี่ย คุณผิดแน่ๆ ผิดแน่ๆนะครับ 1,000,000%คุณไปทำแบบนั้นเนี่ยคุณเพื่อจะไปปลูกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณบุกเข้าไปเนี่ยคุณโดนแน่ๆ เพราะฉะนั้นยังไงก็ผิด แล้วคนที่ไปทำเนี่ยมันจะรอดได้ยังไงถามหน่อยนะคุณจะมีอิทธิพลแค่ไหนเขาลากไปตรงไหนก็ผิดไปที่นั่น ลากไปถึงใครก็ผิดที่นั่นนะ FC บอกได้เลย ผิดแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็รับไว้เลยเขาสืบไปถึงใครคนนั้นก็โดนหมดแหละ ใครเป็น คนสนับสนุนใครเป็นคนบงการนะครับใครเป็นคน ลงทุนหรือเปล่าหรือยังไง นะ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังโดนหมด โดนหมดนะครับ FC นะ ก็ ว่ากันละตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง วันนี้ปลาหมึกไปฟ้องลุงที่ศาลมุกดาหารเนาะอ๋อก็ไปครับได้เลยนะครับก็ไป ไม่มีปัญหานะครับ ก็ให้เขาไป ฟ้องร้องหมิ่นประมาทไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ FC บอกได้เลย ผิดถูกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟ้องตรงหรือไม่ตรงนะอันนี้ยิ่งดีนะฟ้องตรงนะถ้าไม่ผิดนี่ตีกลับได้เลยนะ FC มันจะไม่ยาวด้วย นี่แหละ FC นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนั้นนะครับไม่มีปัญหา เรื่อง ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ก็ว่ากันไปอันนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งช่วงนี้เขาก็เอามาพูดกันเยอะนะครับ หลายช่องเขาก็เอามาพูดกันนะครับเรื่อง สารคดีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ได้ข่าวว่า ทาง ทีมงานที่อยู่ทางมะนาวนะครับ ก็ น่าจะดำเนินการก็คือถ่ายทำ ไปแบบเรื่อยๆนะเพราะว่า เขาได้เซ็นสัญญาไปแล้ว FC เซ็นสัญญาไปแล้วเขาก็ต้องทำงาน แบบเต็มที่เลยนะครับ คือหยุดไม่ได้ นะครับ เพราะว่า คุณเซ็นสัญญาไปแล้วคุณก็ถือว่าคุณรับงานทำงานโดย ถูกต้องตามกฎหมายไปแล้ว ก็ต้องทำจนกว่าเขาจะสั่งให้หยุดนะครับ สั่งให้พอ ว่าจะ สิ้นสุดที่เมื่อไหร่ยังไงเขาว่ากันไปตามนั้นฮะ แต่ก็ต้องมีคนเป็นผู้จัดการ ส่วนตัวเขานะ <laughs> มันต้องมีผู้จัดการส่วนตัวนะเอาพูดตามหลักแล้วเนี่ยคุณจะไป ทำงานแบบนี้คุณไม่มีผู้จัดการไม่ได้นะใช่ไหมล่ะ คุณต้องมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ให้ผู้จัดการดูเรื่อง สัญญานะครับ เรื่องเอกสารอะไรต่างๆต้องมีผู้จัดการแล้วล่ะนะครับเอาจริงๆเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียเปรียบเขาไง ยิ่งตัวเองจะอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักเลย FC บอกได้เลย หนักเลย ต้องมีผู้จัดการส่วนตัวมาคอยตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับทางด้านเอกสารนะครับ หรือสัญญานะครับว่า เขาระบุไว้ยังไงแบบไหนนะครับรายละเอียดมันมีอยู่แล้วนะครับเราจะไปเซ็นมั่วๆไม่ได้นะ เราต้องอ่านก่อนนะอ่านทุกตัวบทกฎหมายเลย ทุกบรรทัดเลย ทุกถ้อยคำด้วย เพราะมันเป็นสัญญานะครับเป็นสัญญา เราจะผิดพลาดไม่ได้เลยเรื่องนี้นะครับ มันจะมัดตัวเราเลยถ้าเราเซ็นไปแล้ว